กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับพี่น้องครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไข้เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับนำเอาข้อมูลแนวทาง เรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจต่างๆจากหลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมานะครับเฮาก็เอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปนี้ 21:56 น.นะครับค่ำคืนของวันที่ 6 ธันวาคม 2568 สำหรับ คลิปนี้นะครับทิดแดงมีแนวสิมา สารภาพกับพี่น้องอยู่นะครับเอา ขออนุญาตบาดคำเด้อนะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์พี่น้องผม งวดที่ผ่านมาเพิ่นแตก3โตตรงๆเด้นะครับพี่น้องครับ ปาดทิโท แต่ว่าที่ทิดแดงเอาสู่เบิ่งนั้น นี่ ทิดแดงเอาสู่พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ใบนี้ นะครับของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ซึ่งใบนี้นี่ เพิ่นส่งให้ทิดแดงในไลน์นะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาเนาะ นะครับแล้วก็ทิดแดงก็ คัดเอาตัวเลขที่เพิ่น อยู่ในคลิปนั้น มาพิมพ์เป็นแผ่นใหม่นะครับพี่น้อง เด่นหานะครับ3ตัว2 3 5 3 5 2 2ตัวกับ3 5กับ5 2ปรากฏว่า5 2เพิ่นตรงๆนะครับ แล้วก็3ตัวเพิ่นนี่3 5 2เลขออก2 5 2พี่น้องครับ ทิดแดงก็ได้เว้ากับพี่น้องอยู่ในคลิปสรุปนะว่าเสียดายนะครับ หลักร้อยเพิ่นเฉียดแต้มเดียว อันที่จริงเพิ่นบ่เฉียดเด้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นแบ่งปัน ข้อมูลแนวทางมานะครับเพิ่นว่า ตามต่อสูตรเก่าเด้อไอ้ทิดแดงว่าซั่นเพราะว่าสูตรเก่า แตก3โตเพิ่นว่า3โตตรงๆว่าซั่น ทิดแดงก็เลย ก็ได้คิดว่าเอ๊ะแม่นอยู่บ่ก็คือจัง352ได้แล้วว่าซั่นว่า สังหรณ์ใจก็เลยไป ไล่เบิ่งไล่ใหม่นะครับปรากฏว่า แม่นความเพิ่นว่าอีหลีนะครับพี่น้องครับบ่จักสิว่าจังไดเนาะนะครับ ขออนุญาต เปิดไล่นี่สู่พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับทิดแดงคลิป อัดเป็นคลิปหน้าจอ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับผมทิดแดงคนไคกราบขอโทษขออภัยครับพี่น้องหลายๆเด้อนะครับในความผิดพลาดเทื่อนี้ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ในงวด1ธันวาคมที่ผ่านมา ผมให้พี่น้องเบิ่งใบหนึ่งเนาะนะครับเป็นใบที่ผมพิมพ์ขึ้นเอง นะครับผมบอกกับพี่น้องว่างวดนี้อาจารย์เพิ่นให้ผมมาตั้งแต่เป็นภาพถ่ายแล้วผมมาพิมพ์ใหม่พิมพ์เอาตัวเลขใหม่แบบที่เพิ่นเขียนเพิ่นบ่ได้ส่งให้มาว่าซั่น ผมบอกกับพี่น้องจังซี่เนาะชุดสรุปตัวเลขพี่น้องก็สิผู้ใดเบิ่งก็สิจำได้นะครับ ล่าสุดมื้อนี้อาจารย์เพิ่น ส่งข้อมูลแนวทางให้ผมเพิ่นว่าเอาสูตรนี้ไปไอ้ทิดแดงตามต่อเลขไทยงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตก3ตัวตรงว่าซั่น ผมก็เลยสังหรณ์ใจพี่น้องครับ สังหรณ์ใจก็เลยมาไล่เบิ่งไล่ใหม่ แม้นความสังหรณ์อีหลีพี่น้อง ผมลืมลงนะครับ ข้อมูลนี่เพิ่นส่งให้ผมตั้งแต่วันที่21เนาะ นี่ข้อมูลนี่ พี่น้องเห็นบ่21นี่นะครับอยู่ซื้อตุ๊กตานี่ศุกร์ที่21พยนี่นะครับอันนี้ผมบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ครับ นี่อันนี้สูตรเพิ่นส่งสูตรให้เบิ่งแล้วก็ใบนี่ พี่น้องใบนี่ นะครับก็สิมี3ตัวนี่แหม2 5 2 3 5 3 5 2แล้วก็2 5 2พี่น้องใบนี่นะครับนี่ เพิ่นส่งให้อยู่ตั้งแต่มื้อวันที่21พี่น้องครับ โอ้ยผมก็มา สำนึกผิดคักแท้พี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะ ให้อภัยผมในเด้อนะครับในความผิดพลาดเท่านี้ก็ได้ โอ้ย ผมบ่เห็นผมตาลายนะครับ มีตั้งแต่มื้อนั้นก็หยิบเอาตั้งแต่เนี่ยหยิบเอาตั้งแต่เลขลาวนี่ไปสู่พี่น้องเบิ่งในวันที่21พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าเลขไทยใบเนี่ยซึ่งเป็นสูตรเต็มเนี่ยบ่ได้เอาสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับเพิ่นแตก3ตัวตรงๆ252 2ตัวนี้ก็52ผมได้เอาเฉพาะใบที่เพิ่นสรุปนะครับเพิ่นถ่ายภาพเนาะเป็นภาพถ่ายเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็พิมพ์เป็นตัวเลขนะครับข้างบนข้างล่างส่งให้ผมได้เอาแต่ใบนั้นให้พี่น้องเบิ่ง แล้วผมพิมพ์ขึ้นมาใหม่น่ะนะครับผมบ่ได้เอาภาพของอาจารย์เพิ่นมาลงนะ ใบเนี่ย ผมบ่เห็น นะครับผมเคลียร์ไก่พี่น้องครับเนี่ยใบนี้ มื้อนั้นวันที่21เอาตั้งแต่ลาวลงซั่นเด้ โอ้ย เสียดายครับ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องยกโทษให้ทิดแดงในเด้อในความผิดพลาดเท่านี้ก็ได้ กราบขอโทษขออภัยอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นำนะครับ เดี๋ยวทิดแดงก็ขอโทษเพิ่นไปแล้วล่ะเป็นส่วนตัวแล้วล่ะเทื่อนึงแล้วนะครับ โอ้ยเสียดายครับพี่น้องเอ้ย วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาแตก3ตัวตรงก็จังได้ย้อนมาเบิ่งไล่นี่ก็จังได้เห็นนี่พี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันจังไดมา ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับใบเนี่ย อาจารย์เพิ่นส่งให้ตั้งแต่วันที่21พฤศจิกายน นะครับมื้อนั้น เพิ่นส่งเข้าหลายหลายภาพเนาะเป็นภาพ ข้อมูลแนวทางคือจังที่พี่น้องเห็นใน คลิปวิดีโอตะกี้นี้นะครับ ทิดแดงก็เคลียร์ ผ่านเลขไทยเนาะนะครับทิดแดงเคลียร์ไปที่ เลขลาวเนาะนะครับเพื่อนบ้านเอาตั้งแต่เพื่อนบ้านมาสู่พี่น้องเบิ่งในมือนั้น ยิบความยิบกายสิในพี่น้องตาลายนะครับใบนี่แม่พี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นวงกลมนั้น252เด้อนะครับเป็นชุดเต็มเพิ่น นะครับ252กับ52ตรงๆเลยพี่น้องครับ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อนะครับใน การผิดพลาดเทื่อนี้นะครับโอ้เป็นผิดพลาดที่ ใหญ่หลวงเติบอยู่นะครับ ทิดแดงก็ได้ขอโทษอาจารย์เพิ่นละล่ะนะครับสำหรับ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับบันทึกเสียงขอโทษเพิ่นเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับผมขอโทษหลายๆเด้อ ผมบ่ได้ลงใบนี้แหม ใบมันแตก3ตัวนี่แหมอาจารย์โอ้ยมาเสียดายคักแท้อาจารย์ส่งให้ผมตั้งแต่วันที่21ครับ แสดงว่าผม ตาบ่ดี ผมหยิบเอาตั้งแต่ลาวมามื้อนั้นโอ้ยเสียดายครับ มื้อนี้ผมอ่านเบิ่งไลน์อาจารย์อาจารย์ว่ามันแตก3ตัวสั่นผมก็จังสังหรณ์ใจผมก็เลยเคลียร์ไล่นำก้นมาเบิ่งนำก้นมาเบิ่ง จังเห็นใบนี่ครับมี352มี252นำนี่ ส่งมาตั้งแต่วันที่21พฤศจิกายนอาจารย์ ขอโทษได้หลายเด้ออาจารย์ครับโอ้ยเสียดายครับ
ครับ
ผมจะไปบอกกับพี่น้องจังไดน้อบาดนี้
อาจารย์เพิ่นว่า คันแม่นนั่นก็ให้บอกพี่น้องไปตรงๆ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะครับบอกตรงๆว่าเลขเข้าอยู่แต่ว่าผมก็ บ่ได้ลงให้บอกว่าจังซี่ แล้วก็ให้บอกพี่น้องนำว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นเพราะว่างวดนี้ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ ให้พี่น้อง ได้ยิ้มได้หัวได้ มีโชคใส่ปีใหม่นะครับสำหรับ งวดนี้ว่าซั่นต่อไปนะครับอาจารย์เพิ่นแนะนำมานะครับโอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์ครับ เอา งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับสำหรับ งวดนี้16ธันวาคม2568นะครับพี่น้องครับ เบิ่งซอยกันในเด้อพี่น้องคันแม่นทิดแดง เว้าผิดว่าผิดความใดนี่ก็ สะกิดกันแน่นะครับทวงติ่งมาในเด้อนะครับ ข้างบนเพิ่นวิ่ง6กับ4พี่น้องครับ หลักร้อยเพิ่นมี1กับ4หลัก10เพิ่นมี6กับ4หลักหน่วยเพิ่นมี8กับ9ตามสูตรของเพิ่น ครับเพิ่นจับ3ตัว148แล้วก็448พี่น้อง148กับ448ส่วนว่า2ตัวนี้48กับ49 68กับ69เพิ่นเน้นที่48กับ49เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวเพิ่นเน้นนะครับส่วนว่าข้างล่าง เด่น9กับ1นะครับ วิ่ง9และ1นะครับข้างล่างเนาะนะครับเพิ่นเน้น9พี่น้อง หลัก10 9กับ1นะครับหลักหน่วยนี่9กับ0พี่น้องครับ เพิ่นจับคู่99กับ90นี่ เป็นตัวเน้นนะครับ99กับ90นี่ ส่วนว่า19กับ10นี่ก็เป็นหางร่องไปนะครับข้างบนนี่ก็68กับ69นี่ก็เป็นหางร่องเนาะนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็โอ้ยเนาะนะครับกราบ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ นะครับจักสิว่าจังใดล่ะพี่น้องมันได้ผิดพลาดไปแล้วเด้ เอาพี่น้องแคปไว้เด้อนะครับพี่น้องครับ ของบุญแนวทางของ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับงวดนี้ ตัวเลขเพิ่นก็ซ้ำนี่พี่น้องคันคิดมักก็ กันทั้งเทิงกันทั้งลุมนำในเด้อนะครับมักทั้งเทิงกับกันทั้งเทิงนำกันทั้งลุมนำมักทั้งลุมกับกันทั้งเทิงพร้อมจังซี่แหม ครับ เอากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆเด้อนะครับ เข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ทิดแดงนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ นะครับขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์หลายๆนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม วันนี้ก็ให้พาพี่พาน้องสมความมุ่งมั่นปรารถนา อีกเด้ออาจารย์นะครับแต่3ตัวตรงๆอีกเด้อสำหรับงวดนี้ก็ได้เนาะนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ